อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับ Wanted Channel นั่นเอง โอ้โห มาเจอกับ Division หนึ่ง วันนี้นะครับ อันดับ สองพันสามร้อยห้า นะครับ ทีม Here We Go ค่าพลังทีมก็ สามพัน กว่านะครับ สุดเกินแต่ละทีมที่เราเจอมานะ แบบเลือดตาแทบกระเด็นนะ กว่าจะฝ่าฟันเอามาได้ สู้สุดใจ เหมือนเดิมนะครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ของเรานะครับ ก็ Formation ก็เป็น สี่สองสามหนึ่ง นั่นเองนะครับ โรดี้นะ แมตช์ที่แล้วไม่ได้ยืนนะครับ ก็จะเป็นคาซิเมโร่มายืน ซี เอ็ม เอฟ แทนนะครับคู่แข่งก็ใช้เป็น สี่สองสามหนึ่ง โคตรตึง เฮ้ย หน้าธีรศิลป์แดงดานะครับ กลางลุกสามตัวนะครับ กาวี่ เดบอย เบนาโด กลางรับบาเกเลเล่ โรดี้ โอ้โห ตึงเกิน แล้วดูสำรอง กุลลิต เอโต้ มูซิล่า โฟเดน แรดฟอร์ด กิดมัน โอ้ ตึงจัด เอ้ย มีชาวี่ อะไรนะ epic ด้วยนะครับ กองหลังนี้แบบ ดิวเบเดอาร์ต ยืนคู่ ลูดิเกอร์นะ ขวา คันเซโลซ้ายเตโอ โหสุดจัดทีมเขาแบบ โอ้โห อันดับ สองพัน เลยนะ ตึงแน่นอน คู่แข่งนะครับ เฮ้ย ลุย เพื่อ พันแปด นะครับ ของเรา สู้กันต่อไป
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están?
ของเรามาในโค้ชโทมัสทูเคิลสไตล์เอาไวของ
Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol.
คู่แข่งเป็นเจอร์เก้นคล็อปนะครับ สไตล์สวนกลับไวนั่นเองนะครับ
Transmisión.
มาเลย
Con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable.
หืมชุด ขาวดำนะของเขา ชุดสวยอยู่
Las condiciones perfectas para jugar al fútbol.
โรนลโดนะ ลงมาดักก่อนอ่า
Lógicamente,
โอเค
eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio.
แล้วลูกนี้กุนเด้
Está casi colmado para venir, sentir y disfrutar
เอ๊ะกุนเด้มัน อ๋อแบ็ค แบ็คขวาของเขานะครับ
este apasionante encuentro.
กิมาโด อเล็กซ์ กิมาโดนะครับ ไม่ได้ก็ไม่ไป
Es un estadio muy imponente, el escenario perfecto para un partido como este.
มา เรโอนอยเออร์ ฝากมาที่ ดูดิเกอร์ มาที่โมลิน่านะครับ เฮ้ย
Y nos terminamos de acomodar y ya arrancaron a jugar.
เอา จาน จานผมว่า แล้ว <laughs> จ่ายแบบนักเตะมันอยู่ชิดกันเกินไปนะ มันอยู่ใกล้กันเกินไป ทำมันจับบอลไม่ค่อย ได้หรอก
La juega hacia adelante.
เดลิกมา
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
แต่อย่าง ดีนะครับไม่เสียหายเท่าไหร่
Se quedó corto con ese pase.
มาที่นูโน่ จังหวะหนึ่งหนึ่งกับกุนเด้นะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
Fue buena la concepción de la jugada,
ไม่ ได้ครับสโคพีคลูกนี้แล้วลองยกขึ้นมาครับ
pero falló en la entrega.
หุ้ย โอ้ โห
Siguió atento a la jugada y la cortó justo a tiempo.
มีตัว ประกบมาประกบเฉย
Muy bien por él.
และลูกนี้ครับ กาบี้
A ver esta.
โอ้โหลงมาช่วยเกม
Si meten una buena contra puede terminar en gol.
รับ ลึกเกิน กาบี้แล้วจะขึ้นไปทำเกมลุกเองเลยนะ
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
มากิเลเล่ก็เก่งว่ะ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor
รูดิเกอร์ มาที่มาทาเดลิก
manera.
เดลิกออกมาที่กิมาโด หาตัวว่างๆนะครับ แล้วจ่าย
Le faltó fuerza al pase y la cortaron.
แล้วลูกนี้เสีย บอลแน่นอน ไม่มีหรอกครับที่ ฝากบอลไปหน้าแล้วจะ
Buen corte, recupera la pelota en su propio campo.
ไม่เสียบอลมัน เสียง่ายนะครับ แผ่นนี้ โมลิน่า ไม่มีปีกเติมนะ ใจเย็น ใจเย็น รอรอ เห็นเพื่อน วิ่งก็แทงมาที่โรดี้
Intenta un pase vacío.
แต่ไม่มีความเร็ว เท่าไหร่นะครับโดนเออ๋อ
Ah, pero qué magnífico corte. Qué bien cortó esa jugada, se les venía el coche.
เอเดอร์ มิลิเตานะครับขออภัยไม่ใช่รูดิเกอร์นะครับ เซนเตอร์แบ็คคู่แข่งยืนคู่รูเบนเดอาร์ตนะครับ ขออภัย ขออภัยครับ พูดผิด <laughs> แล้วลูกนี้บอลออกหลังไปนะครับ โอ้โห เสียเตะมุมให้คู่แข่ง โคตรตึงว่ะทุกคน คู่แข่งคนนี้ คันเซโลปาดอุ้ยแล้วได้ยิงแต่ว่ายิงเหินข้ามคานไปนะครับ
Uy, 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 uy,
เป็นใครวะตัวเล็กๆ เกเลเล่วะ
meten la pelota.
เป็นกุนเด้นะครับโอ้ โห
Si estaba incómodo o se apuró, pero no pudo darle buena dirección al tiro.
ตวัด ยิง เกือบ ไปถ้าเสีย ลูกเตะมุมนี้ไม่ได้เลยนะ
Vale el intento, de todas formas.
เซ็ง เลย เมนูเอลเออร์บิวอัพสั้นๆนะครับมาที่เดลิก ฝากมาที่รูดิเกอร์ ผมก็กล้าเล่นเกินไปนะเล่นหน้าโกเนี่ยทุกคนอย่าไปหาทำนะทุกคน เมนูเอลเออร์ หาช่องจนได้นะผม ต้องยกขึ้นโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Salió por la línea de fondo.
เกือบเกือบโอ้ โห
Esto sí que es saque de arco.
เกือบไป ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดมา มาที่โมดิกนะครับห้องเครื่องเรา
Modric.
มาที่โรดี้ ออกมาที่โคดาโดไม่มีตัวนะครับฝากใกล้ๆอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอลง่ายๆนะโรดี้
La abre por el sector derecho. Rodri.
โรดี้ลองยกขึ้นมาลูกนี้โอ้ย โอ้แล้วเบเนโด ซิลวาลงมาช่วย
Bernardo Silva.
เกมรับเฉย
Corta el pase y tranquiliza.
ไม่ไหวเลยนะ โอ้โห เอา
Joao Cancelo.
ลูกนี้เอาเขายังได้นะครับ มาแล้ว one two ครับ quick counter ของเขาสโคตั้งใหม่
Pase atrás al arquero.
ไม่เอานะครับของเราเล่นแบบบิวอัพนะเซตเกมนะครับไม่ได้สวนกลับไว รูดิเกอร์
Rudiger.
ออกมาที่โมลิน่าคืนมาที่รูดิเกอร์ ฝากที่มาไทเดลิก
De Ligt.
นี่ต้องเล่นแบบต่อบอลไปเรื่อยๆนะ
Es un mal partido, pero uno siempre quiere ver goles.
นี่เจอช่องแล้วก็ ไป มาแล้วครับนูโน่ซาน โตส
Venimos a ver goles.
เจอกุน เด้ความเร็วแสงครับโยกขึ้นมายังติดเท้ากุนเด้มิลิเตา
Es tenemos por los goles.
เคลียร์ก่อน
Intercepta, se queda con la pelota.
Sí, excelente anticipo.
โหกุนเด้วิ่งอย่างไว เราต่อบอลไปเรื่อยๆนะยิ่งแล้วต่อบอลนานๆคู่แข่งก็จะกดดันไปเรื่อยๆนะครับ กิมาโดรอรอเพื่อนเติม นูโน่ คืนมาที่กิมาโดฝากมาที่ลูก้าโมดิต
Modric.
โมดิต double touch ลองปั่นดูลูกนี้โอ้โหง่ายเกินนะครับแพทนี้ยิงลูกปั่นกินผู้รักษาประตูค่อนข้างยากนะครับไม่
Impresionante, Bruno. ¡Qué pedazo de arquero!
Qué instinto, qué ubicación,
ไม่เหมือน ตอนสมัยเป็นเปสนะครับ
qué calidad para atajar.
ลูกนี้โมดิต มาที่โคดาโด โคดาโด จ่ายมาที่โรดี้
Rodri.
โรดี้พลิกแล้วลองวางดูลูกนี้หลุดหรือเปล่าโอ้ไม่หลุดเลยเว้ย
Izquierdo, buen pase.
โอ้ยแมตช์แมตช์นี้ผมวางบอลข้ามฟากไม่
Marca cuarenta y cinco minutos.
ไม่ หลุดเลยอะทุกคน
Se ha terminado
อย่าง เซ็ง
este primer tiempo. Final de la primera parte. Ha sido una primera parte bastante entretenida.
ของบอลอย่างเยอะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Wanted ครึ่ง แรกยังทำอะไร
Sin goles, es verdad, pero con mucha intensidad
กันไม่ได้นะครับยังบอลยังทรงๆอยู่
y con una segunda parte que promete mucho, amigos.
โอ้ ย หน้าเป้าก็ไม่ฟิตอีก เออร์ลิงฮาแลนด์นะ
cero cero. Esperemos que lleguen las emociones y ojalá,
อีวานเพริซิตฟิต นะครับฮิกุชิก็มา
ojalá gritemos goles.
เสริมความฟิตนะเพราะว่า นักเตะคู่แข่งเขา big time epic ค่อนข้างเยอะนะจะมีความเก่งกาจอยู่นะครับ การเขาเรียกว่าอะไรเขาจะเหนื่อยช้ากว่าเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็ไปครับเริ่มครึ่งหลัง
Substitutions taking place.
ลุย ก็เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับได้เคลียร์ครับครึ่งเวลาหลังมาที่พอสโค
Comenzamos a vivir los segundos cuarenta y cinco minutos.
มาที่อเล็กซ์กิมา โด ไม่รีบนะไม่รีบไม่ต้องเอ้า
Quiero creer que esto no va a terminar cero a cero.
เสียบอลแบบนี้โดน แทงหรือเปล่าเนี่ย
A ver, muchachos,
ไม่เอ้ย
vamos a darle emoción
อุ้ยชนไป เอ้า
Tiro libre, dice el árbitro.
ฟาวซะงั้นนะ ทุกคน
El problema es que la defensa quedó muy mal parada.
แทนที่จะ ไปวิ่งไปตัดบอลมาดีๆนะ
Hubo una falta de comunicación y de concentración total.
วิ่งไปกระแทกก่อนเนี่ยมันเป็น destroyer ก็ธรรมดาครับ ดุดันนะครับ
Era lo único que podía hacer para evitar el gol.
สไตล์นี้
Atención la defensa.
เข้าเข้าหนักเข้า
Esta es una jugada de mucho peligro,
ถึงผู้ ถึงคนนะครับ
de mucho riesgo.
ใช้ได้เลย แล้ว ลูกนี้เป็นฟรีคิกนะครับ
Pegala, hermano.
ของคู่แข่งเป็น
¿Por qué no lo intentás? Podría ser un golazo.
เบร์นา โดซิลบานะครับยืน ลูกนี้ว่ายังไงครับ เบร์นาโดวิ่งเข้ามาที่บอลแล้วปั่นมา โอ้โห เรียบร้อย โอ้อย่างเซ็งเบร์นาโดซิลบาร่างดราก้อนบอลแรกมานะครับ แล้วดูดิ ยิงแบบ โอ้โห หมดจด
Espectacular. La figura que tiene delante se despacha con una genialidad
เกิน ไป ปกตินี้ ลูกฟรีคิกนี้ผมแทบจะวางจอย
y cambia la dinámica que todos esperábamos para este segundo tiempo.
ได้นะ เพราะมันยิงยากนะ แมตช์นี้แม่ง อะไรวะ เข้าง่ายๆเลยนะ
Vuelven a ponerse al frente y de qué manera.
แล้วฮาแลนด์ล้ำหน้านะครับ ไม่ได้นะครับ แล้ว
Brillante todo, la visión, el concepto, la osadía y por supuesto
โอ้โห เก้าหนึ่ง ค่อนข้างเยอะอยู่
la precisión en la pegada.
Un gran remate y un tremendo gol.
เรากดดัน บ้างนะครับไม่ไหวแล้ว
Cuando el arquero vio venir la pelota, ya la tenía encima y no pudo reaccionar a tiempo.
และลูกนี้
Es todo mérito del pateador.
เกมเข้าทางคู่แข่งเลยนะครับ หลังหลังจากโดนนำมานอยเออร์
Se abre el marcador,
ไม่รีบไม่รีบ
uno a cero estamos.
ใจเย็นๆแค่เพิ่ม speed บอล
No sé qué fue lo que les habrá dicho el técnico en el vestuario, pero sin duda funcionó.
เพิ่มขึ้นอีกสัก นิดนึงก็พอ มาที่ลูก้าโมดริช เห็นช่องแล้วลองวางดูครับ
Están uno a cero.
ลูกนี้จะหลุดหรือ เปล่านะครับหลังจากที่วางมาไม่หลุดหลายรอบ
Abre el juego por la izquierda.
อีวานเพริซิตเอาบอลลงแล้วโยกขึ้นมาลูกนี้ฮาแลนด์ไม่ได้โขกครับ
La filtra hacia afuera. Saca la pelota y aleja el peligro.
ได้เตะมุมยังดี โอเคครับ ยังดีที่ได้เตะมุม แล้วกิมาโดครับยืนประจำอยู่ที่มุมธงนะครับ รอเล่นบอล จ่ายเลียนมาโร
Quiere sorprender con el córner corto.
ดี้ เบิร์นคืนที่กิมาโด แล้วโยกขึ้นมาลูก นี้
Pase cruzado de Alex Grimaldo.
ไม่ได้โขกนะครับโมลิน่าบอลเข้า มือผู้รักษาประตูนายด่าน
Se dieron vuelta las cosas y ahora...
ปีเตอร์เช็คนั่นเอง
De un arco al otro.
เหนียวด้วยนะคนนี้
No nos dan tregua.
ปีเตอร์เช็คสาดยาวขึ้นมานะครับ เป็นการเกมกดดันของ Wanted ทันทีเลยนะครับ เมื่อโดนนำ ลูก้าโมดิชมาดูนะครับว่าแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง พอ
Molina.
โดนนำแล้วจะเป็นยังไงนะครับฮิกุชิ
Mucha precisión
มาที่พอสโค
ahora con esos pases.
แล้วเสียบอลโอ้โหเกิน
Rodri.
เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งสมาธิ
No, muy flojo el pase.
ใหม่นะครับ ฝากที่ฮาแลนด์
Haaland.
คือมาที่สโค สโคเห็นช่องแล้วปาดมาลูกนี้ฮิกุชิครับ
Cuidado, esta
เอารอจังหวะรอจังหวะเพื่อนมาแล้วให้มาลูกนี้โมลีน่าเห็นตัวไกลคอสจะเรียบร้อยไหมโอ้โหฮาแลนด์เรียบร้อยครับคอสพี่อะไรนะ pinpoint crossing โอ้โหเมื่อกี้ลุ้นอยู่ โหดจัด โมลีน่านะครับนาเวลโมลีน่า
Definición. ¡Viva el
ก็ถือว่าได้เฉิดฉายสักทีไหมฮาแลนด์ก็ลง มาทั้งที่ไม่ฟิ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
ตนะครับ ส่งโทนี่โค้ดมาเลยออกบอลอย่างเดียว
Buscan la equivocación del rival, esperando ese mínimo traspié
โยกซ้ายโยกขวามันๆเลยนะทุกคนทีนี้แหละ
para lanzarse al ataque en velocidad.
มันแน่นอน
Evidentemente le funciona.
เต็มแล้วนะครับ เปลี่ยนผู้เปลี่ยนผู้เล่นไม่ได้แล้ว นี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ็ม เอฟ สามตัว ยังดีนะที่โดนโดนอะไรเบร์นาโดซิลวา ถ้าโดนธีรศิลป์ยิงนี่แบบ <laughs> เซ็งกว่าเดิมจัดเลยอะ มา ลุย เสมอแล้วนะครับ Wanted Channel โมลิน่าเอาให้นะ คอร์สยังสวยติด pinpoint ด้วยนะ เมื่อสักครู่ มาคาแรดฟอร์ดนะครับ มา หาแลนลงมาดักก่อน รอเดี๋ยวโดนแทงอ่าและ หาแลนดีมากมาช่วยเกมรับ กิมาโด
Partido muy parejo
ใจเย็น ใจเย็นไม่ได้ก็ไม่ไป
entre dos de los mejores equipos.
ไม่รีบไม่ รีบ
Con tantas figuras desequilibrantes
มาที่รูดิเกอร์
podría pasar cualquier cosa.
ฝากมาที่โมลิน่านะครับ โมลิน่าตัวกลางมี ฝากมาที่โทนี่โค้ดแล้วลองแทงมาลูกนี้ อีวานเพลิซิตแตะบอลแรกดีอยู่แต่กุนเด้มีความเร็วครับเพลิซิตเพลิซิตคอนมาลูกนี้กิมาโดยังหวะเดียวแล้วพอสโคโอ้โห สวยจัด กิมาโดบอกว่าขอหน่อยขอหน่อยขอ first touch หน่อยโอ้โห พอสโคแบบตวัดยิงดีว่ะ สองประตูต่อหนึ่งนะ Wanted Channel ขึ้นนำแล้ว ลงมาก่อน มา ไม่รีบไม่รีบเกมาโดแทงมาที่สโค แล้วอุ้ยถึงถึงได้บอลก็จะเป็นลูกล้ำหน้านะครับเกมาโด ใจเย็นหาตัว ว่างพิลิสิต
Una jugada muy inteligente, muy bien pensada.
one two พอสโค สโคเห็นช่องแล้วลองยกขึ้นมาเลยลูกนี้จะผ่านหรือเปล่าครับ
Habilitación justa y buena ubicación para controlar y definir.
โอ้โหลงมาช่วยเก็บรับดีว่ะมัวเซล่า โอ้โหเข้ามือปีเตอร์เช็คนะ
Son muy superiores en este tramo del partido.
ลูกนี้โอเค
Si aprovechan este momento,
ฮิกุชิมาแล้วถึง ฮาแลนด์มา one two ครับแล้วแทงมาลูกนี้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะคันเซโลวิ่งโคตรเร็ว
pueden seguir lastimando al rival.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Están mostrando mucho coraje en buscar otro gol para ampliar la ventaja.
บูโน่ แทงมาโอ้โหสวยจัดจะมาโมเซล่า โมลีน่า
Pero en estas instancias del encuentro
โมลีน่าประกบอ่า
deberían enfocarse más en mantener la posesión.
เสียเตะมุม นะครับให้คู่แข่งก็ยังดี จาเมาจาเมา คู่แข่งอันดับ สองพัน เลยนะครับตึง ตึงจัด อีกห้านาทีนะครับจะหมดเวลา อีกอึดใจเดียวยกมาลูกนี้เออ แล้วโรดี้ได้บอลโรดี้ยิงไกลลูกนี้ยังติดบล็อกเลยแล้วโอ้ยเกือบ
Aplauden desde el banco tras esa acción. Sí, percibió el remate y no lo dudó.
โคตร กดดันแม่งจะจบเกมอยู่แล้วแม่งมากดดันท้ายเกมว่ะทุกคน เอาหน่อยเอาหน่อย ฮิกุชินะครับ ยังวิ่งวนเวียนอยู่ ดูนี่คันคันเซโลอยู่ที่มุมธงนะแต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดนะครับเปลี่ยนคนเปิดนะครับ เปลี่ยนคนเตะมุมเป็นคนอื่นนะครับ คาเซมิโร่ ยกขึ้นมาลูกนี้แล้วได้โคของลูเบเดอาร์ตโอ้โห ผู้รักษาประตูนะครับเมเดลนอยเออ ร์
El arquero volvió a exhibir sus grandes habilidades para atajar.
เซฟไว้ได้หัวเต็มหัว โขกเต็มเต็มนะลูเบเดอาร์ตล่างเก้าสิบเก้านะเอ้ยเก้าสิบเก้าหรือร้อยไม่ ไม่ชัวร์นะ คันเซโลอีกแล้วยืนประจำ อยู่ที่บอลนะครับ เขาโคตรเน้นเลยว่ะทุกคน เล่นแบบเนียบทุกจังหวะเลยอะ ท้ายเกมเนี่ยแล้วเออมงเคลียร์ไปฮิกุชิแล้ว ยิงมาลูกนี้ไม่มีนะครับไม่โดนใครนะครับเป็นไม่โดนไม่ทัดบอลนะครับเป็นลูกตั้งเตะของ Wanted Channel มา โอ้เขาสองขีดแล้วนะ เพิ่มเกมรับสองขีดเลยกดดันเต็มที่ มาเนลนอยเออร์ จ่ายมาที่รูดิเกอร์ โอ้โหแล้วจ่ายติดบูโน่ว่ายังไงอ่ายังดียังดี โอ้ยแค่นาทีเดียวไม่ถึงนาทีก็เก้าสิบนาทีแล้ว เอาหน่อยเว้ย โหดูดิ เต็มเลยอ่ะเขาขึ้นมาแบบปิดไม่มีตัวจ่ายเลย โมลิน่าอยู่ที่บอลนะครับจ่ายมาเอาติดบูโน่ชิบหายแล้วแรดฟอร์ดปลายออกมาลูกนี้ดีอาร์ดีอาร์โอ้ดีอาร์ขึ้นมาทำเกมลุกเพราะมันสองขีดนะครับ <coughs> คาเซมิโร่จ่ายโอ้จ่ายลูกนี้ไม่ดี <coughs> มาแล้วครับกุนเด้ กุนเด้อยู่ที่บอลแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ลูเบนดิอาร์ยิงเท้าซ้ายโอ้เกินอาจารย์ โอ้โหแม่งนาทีบาป ลูเบนดิอาร์โอ้โหกองหลังขึ้นมายิงติ๊กสองขีดนะเกมลุกสองขีด โคตรตึง โอ้โหทำมาอย่างดีทั้งเกมกุนเด้แม่งหยอด หลุดหมดเลย โอ้เสียเชิง เหลืออีกสองนาทีนะครับ ฮาแลนด์สโคจ่ายมาที่เปริสิตลองแทงขึ้นมาลูกนี้ก็เสียบอลให้โรดี้นะครับ ก็น่าจะจบนะครับไม่มีอะไรลูกนี้ โอ้ ยังดีที่เสมอนะถ้าโดนนำนะแบบ หัวเสียจัดทุกคน อู้เสียเชิงดูเบนดีอาร์ตนะครับกุนเด้มันหยอดหยุดแม่งหลุดเลยว่ะ เฮ้ย เซ็งเลยทุกคนลดห้าแต้มนะเสมอยังดีที่ลดห้าไม่ลดสิบแต้มนะ เพราะเจอแรงสูงนะทุกคน โคตรเซ็งเลย อี มันเขี้ยว เสมอสองสองนะสุดมันเลยนะครับ โอ้เนี่ยเนี่ยของเขาอันดับสองพันอ่ะไม่ไม่ตึงได้ยังไงอ่ะโคตรตึงทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูการยืนตำแหน่งนะสี่สองสามหนึ่งนั่นเองนะครับ หน้าเป้าธีรศิลป์ของแท้เลยนะครับ <laughs> แต่ผมยังไม่เห็นธีรศิลป์ได้โอกาสยิงนะถ้าได้โอกาสยิงก็น่าจะเรียบร้อย สำรองก็เต็มไปด้วยแบบ ตัวโหดทั้งนั้นนะโอเคครับทุกคนก็ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ